เออ เราดีใจนะที่มีแกเป็นเพื่อนสนิท
สำหรับคนทั่วไป นี่คือคำพูดอบอุ่น แต่สำหรับ ESFJ ที่แอบชอบแล้ว นี่คือเสียงประหารชัดๆ ESFJ ความรู้สึกเมื่อรัก ปกติ ESFJ เขาเป็นคนใส่ใจ ใส่ใจแบบว่าใส่ใจจนล้นน่ะ ทุกคนในกลุ่มคือครอบครัวของเขา แต่ถ้ามีคนพิเศษโผล่มาคนหนึ่ง ความคิดมันจะเริ่มวิ่งวุ่นไปหมด
แกวันนี้กินอะไรมานะ ทำไมวันนี้เขาดูเหนื่อยจังเลยเออ
ทุกคำถามที่เคยเป็นห่วงทุกคนจะโฟกัสมาที่คนคนนี้เพียงคนเดียว และนี่คือสัญญาณแรกค่ะ จากที่เคยดูแลทุกคน ตอนนี้ความห่วงใยจะพุ่งเป้าไปที่คนคนเดียวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์